เขาบอกว่าแรดนะคะฟังไม่ผิดนะคะแรดนะคะคือแรดนั่นแหละที่มีสีเป็นลาเวนเดอร์เป็นสัญลักษณ์ของเลสเบี้ยน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาอยู่ในช่วง Les Facts นะคะ คือจะเห็นว่าพักหลังๆอ่ะเราจัด LesShare บ่อยมากเลยใช่ปะก็ Les Facts อะไม่จัดแล้วหรออะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆก็คือจัดแหละ แต่ว่า LesShare มีเรื่องเล่าอีกเยอะไง ก็เลยแบบออกบ่อยนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูวันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะเราก็เข้าไปในเว็บไซต์อีกแล้วนะคะ คืออันนี้เป็นเว็บไซต์ต่างประเทศเนาะ คือเวลาเราจะหาข้อมูลอะไรพวกนี้นะคะ คือมันก็จะมีทั้งเว็บไทยเว็บต่างประเทศแหละ แต่คือถ้าเว็บภาษาไทยอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถ search หาได้อยู่แล้วไง ก็เลยเข้าไปดูเว็บต่างประเทศหน่อยนะคะ คือข้อมูลที่เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ คือมาจากเว็บ lesbiannews.com นะคะ ก็วันนี้ที่จะมาพูดนะคะคือเรื่องของ 7 ความจริงนะคะ เกี่ยวกับเลสเบี้ยนที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ค่ะ คือจริงๆแล้วมันมีเรื่องจริงอะไรเกี่ยวกับเลสเบี้ยนคือเป็น fact เกี่ยวกับเลสเบี้ยนอีกเยอะแยะเลยนะคะ ที่เราอาจจะยังไม่รู้หรอก คือมันเยอะมากที่เราอาจจะรู้ไม่หมดค่ะ ความรู้สึกจะเป็นเลสหรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีมันก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ ก่อนที่จะรู้เรื่องอะไรพวกนั้นอีกนะคะ ไอการที่จะต้องมารู้เรื่องเกี่ยวกับเลสเบี้ยนอะไรทุกเรื่องอ่ะจริงๆมันอาจจะไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าอย่างเรื่องอ่ะก็เอามารู้แบบเป็นความสนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงอะไรนิดนึงเนาะ ก็วันนี้ก็จะยกตัวอย่างมาบางข้อนะคะ 7 ข้อนะคะ เขียนเอาไว้ในเว็บไซต์ Lesbian News นะคะที่เราบอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ Lesbian Facts ข้อแรกนะคะคำว่า lesbian เนี่ยนะคะ จริงๆเนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกนะคะ ก็คือคำว่า lesbos ซึ่งเลสบอสเนี่ยเป็นชื่อของเกาะเกาะหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในกรีซเนาะในสมัยก่อนเนี่ยเนาะคือบนเกาะเกาะเนี่ยนะคะ ก็จะมีนักกวีสาวคนหนึ่งนะคะ ชื่อแซปโป คือเธอเนี่ยเป็นแบบหญิงรักหญิงนะคะ แล้วก็มีการแต่งบทกวีบทกลอนอะไรเนี่ยเกี่ยวกับหญิงรักหญิงนะคะออกมา ซึ่งก็เลยเป็นเหมือนจุดกำเนิดนะคะของหญิงรักหญิงหรือว่าเลสเบี้ยนนะคะ ก็เลยเรียกตามชื่อของเกาะชื่อนี้นะคะก็คือเลสบอสเพี้ยนมาเป็นคำว่าเลสเบี้ยนนะคะแต่คือในสมัยนั้นนะคะเลสเบี้ยนหรือหญิงรักหญิงเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับนะคะ เพราะว่าคือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะคิดว่าหญิงรักหญิงเนี่ยจะเป็นในลักษณะของพวกนอกรีตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเกาะเกาะนั้นก็เลยเหมือนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเหมือนเกาะที่ต้องคำสาปนะคะ คือในปีแบบคริสตศักราชที่ 1,900 กว่าๆนะคะ ก็คือตอนที่เรายังไม่เกิดเนาะช่วงนั้น มันก็จะมีประวัติความเป็นมายาวนานแล้วว่าเลสเบี้ยนเกิดในปีไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวไว้เราทำคลิปละเอียดละเอียดอีกทีนึงเนาะ แต่ว่าจุดกำเนิดของเลสเบี้ยนอ่ะเกิดที่กรีกนะคะ แต่ถามว่าจริงๆที่อื่นมันมีไหมเราว่ามันน่าจะมีหมดแหละนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยอาจจะเป็นที่ที่มีการเปิดเผยเป็นที่แรก เพราะว่าแซปโปเนี่ยเป็นนักกวีเนาะ ก็เลยมีการเขียนบทกวีบทกลอนอะไรที่เกี่ยวกับหญิงรักหญิงเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยนะคะ มันเลยเป็นการเหมือน เปิดเผยตัวเองออกมาคนอื่นๆก็เลยรับรู้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็คือถูกตีตราว่าเป็นพวกนอกรีตอะไรพวกนี้นะคะก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปเล่าอีกทีหนึ่งเนาะ Les Facts ข้อที่2นะคะเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อะไรที่จะมาอธิบายว่าทำไมผู้หญิงถึงเป็นเลสเบี้ยนทำไมถึงมีหญิงรักหญิงเกิดขึ้นนะคะธรรมชาติสร้างผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายขึ้นมาเนี่ยแล้วทำไมถึงมีแบบหญิงรักหญิงในสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์อะไรเงี้ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะยังตอบไม่ได้แบบเคลียร์ชัด 100% นะคะแต่ว่ามันก็มีการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์บางอย่างที่สามารถจะแบบเริ่มเข้ามาอธิบายตรงนี้บ้างแล้วนะคะก็คือเหมือนมีข้อมูลประมาณว่าช่วงที่คุณแม่เนี่ยตั้งครรภ์ลูกคนหนึ่งเนี่ยนะคะอย่างที่เราบอกไว้ในคลิปแบบทดสอบสมองของคุณว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะนั่นแหละที่บอกว่าพอมีการตั้งครรภ์ปุ๊บเด็กทารกที่เกิดในครรภ์มารดาเนี่ยก็จะมีพัฒนาการของสมองในช่วง2สัปดาห์ถึง4สัปดาห์ในช่วงนั้นใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนช่วงนั้นเนี่ยคือทารกก็จะมีพัฒนาการของเซลล์สมองแล้วเซลล์สมองเนี่ยคือในครรภ์มารดาก็จะมีฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศชายที่แบบว่าปริมาณระดับฮอร์โมนเนี่ยไม่ได้เท่ากันนะคะในแต่ละครรภ์มารดาซึ่งสมองของเด็กทารกที่แช่อยู่ในฮอร์โมนเหล่านั้นนะคะก็เลยแบบจะแสดงออกไปทางผู้หญิงหรือว่าผู้ชายได้นะคะหมายถึงตัวสมองเนาะที่ไม่เกี่ยวกับเพศสภาพอะเนาะก็เลยมีลักษณะของผู้หญิงที่มีสมองเป็นผู้ชายหรือผู้ชายที่มีสมองเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยโตขึ้นมาเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าอาจจะชอบเพศเดียวกันก็ได้อะไรเงี้ยนะคะส่วนข้อมูลอันเนี้ยเขาก็บอกว่าเกี่ยวข้องกับระดับสเตียรอยด์ในครรภ์มารดาเหมือนเป็นอธิบายว่าปริมาณมากหรือน้อยเนี่ยอาจจะส่งผลให้เป็นเลสเบี้ยนได้แต่อันนี้ก็ไม่ได้ระบุแบบข้อมูลแน่ชัดนะคะว่าเป็นสเตียรอยด์ชนิดไหนนะคะที่สะสมอยู่ในครรภ์มารดาอะไรเงี้ยในตอนนั้นนะคะก็เดี๋ยวไว้เราหาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยวมาอัปเดตพูดคุยกันอีกทีหนึ่งดีกว่า Les Fact ข้อที่3นะคะคือข้อนี้ต่างชาติอะเขาอาจจะมองว่ามันน่ารักนะคะแต่ว่าบ้านเราก็อาจจะไม่น่ารักเท่าไหร่นะคะเขาบอกว่าแรดนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะแรดนะคะคือแรดนั่นแหละที่มีสีเป็นลาเวนเดอร์นะคะก็คือสีม่วงเป็นสัญลักษณ์ของเลสเบี้ยนนะคะในยุค 70 ก็คือในยุค 70 เนี่ยเขาบอกว่าแรดที่มีสีเป็นลาเวนเดอร์ก็คือสีม่วงเนี่ยเขาเคยใช้เป็นสัญลักษณ์ของเลสเบี้ยนเพราะว่าเขาผนวกระหว่างสีม่วงนะคะซึ่งเป็นสีที่ใช้แทนเพศที่ 3 คือเกย์แล้วก็มาบวกรวมกับแรดเพราะว่าแรดเหมือนเขาบอกว่าแรดเป็นสัตว์ที่รักสงบนะคะโดยธรรมชาติแต่ว่าถ้าเกิดว่าถูกยั่วยุยั่วโมโหอะไรเงี้ยก็อาจจะเข้าจู่โจมทำร้ายได้ประมาณนี้นะก็คือเขาก็เปรียบเทียบเหมือน เลสเบี้ยนเป็นแรดตัวสีม่วงอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเขาก็ใช้เป็นสัญลักษณ์อยู่พักหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นที่ปลาบปลื้มเท่าไหร่นักคือคนก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะดูน่ารักในมุมของต่างชาติอะไรงี้มั้งแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันก็ไม่ได้น่าประทับใจเท่าไหร่เขาก็เลยยกเลิกอันนี้ไปนะคะ Les Fact ข้อที่ 4 นะคะ ก็จะมีคำเรียกเลสเบี้ยนเนี่ยในชื่ออีก 2 ชื่อนะคะ ที่เขาใช้กันก็คือ butch และก็ dyke คือจะใช้แทนเลสเบี้ยนที่แบบแต่งตัว boy ๆดูเป็น tomboy อะไรเงี้ยค่ะคือมีการใส่เสื้อผ้าผู้ชายแต่งตัวผู้ชายแล้วก็แบบทำตัวแมนๆอะไรเงี้ยนะคะเขาจะเรียกเป็น butch เรียก dyke ซึ่งในตอนนั้นอะคือคนก็รู้สึกว่าเริ่มเป็นปกติธรรมดาแล้วแหละหมายถึงในช่วงปี 1940 นะคะถึงช่วงปี 1970ประมาณ 20-30 ปีช่วงนั้นน่ะก็จะเริ่มแบบมีชื่อเรียกต่างๆมาใช้แทนเลสเบี้ยนที่มีลุคต่างๆกันอะไรเงี้ยนะคะก็เริ่มมีการเรียกมากขึ้นคือตอนนั้นเราก็ยังไม่เกิดกันเนาะมันก็แสดงให้เห็นว่าต่างชาติอะเขาก็มีมานานแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากฟังเรื่องแบบเลสเบี้ยนในไทยอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้เราทำคลิปดีกว่าถ้าเกิดว่าเอาไงเดียถ้าเกิดว่าคลิปนี้ถึงกี่ไลค์เดียวไม่ต้องเยอะดีกว่านะเอาสัก50ไลค์เยอะไปไหมเอาซักเท่าไหร่ดีอะมันจะเยอะไปอ่ะมันจะนานไปก็เอาสัก20ไลค์ก็ได้ถ้าเกิดว่าครบ20ไลค์เดี๋ยวเราจะทำเรื่องเกี่ยวกับเลสเบี้ยนในประเทศไทยนะคะถ้าใครอยากฟังก็กดไลค์ไว้ให้เราหน่อยการกดไลค์อ่ะมันจะช่วยให้แบบ YouTube มีอัลกอริทึมที่แบบว่ามีการเข้าถึงสำหรับหัวข้อนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนแบบมันก็จะเป็นผลดีกับเราแล้วก็ follower ด้วยในการที่แบบว่าจะเข้าถึงคอนเทนต์ต่างๆและพวกเนี้ยได้เนาะก็ กดไลค์ให้เราหน่อยกดไลค์ให้เราก่อนนะคะโอเคไปดูข้อต่อไป Les Fact ข้อที่ 5 นะคะ เขาบอกว่านิตยสารเกี่ยวกับเลสเบี้ยนเล่มแรกเลยในโลกเนี่ยที่เกิดขึ้นมาเนี่ยชื่อว่า Vice Versa ซึ่งไอ้คำเนี้ยภาษาอังกฤษอะจริงๆมันแปลเหมือนประมาณว่าในทางกลับกันในทางตรงกันข้ามอะไรเงี้ยคำว่า vice versa เคยได้ยินไหมประมาณเนี้ยแบบในทางตรงกันข้ามอะไรเงี้ยชื่อเนี้ยก็เลยเหมือนกับเป็นการแบบบ่งบอกถึงเลสเบี้ยนนะว่าเป็นผู้หญิงที่แบบว่ากลับกันน่ะคือแทนที่จะชอบผู้ชายอะไรเงี้ยก็คบผู้หญิงเขาก็เลยเหมือนใช้ชื่อเนี้ยแทนชื่อนิตยสารที่เกี่ยวกับเลสเบี้ยนอันนี้ นิตยสารเล่มนี้นะคะเกิดขึ้นที่อเมริกานะคะก็เป็นโครงการของเบนแอนเนลิซ่านะคะที่จัดตั้งนิตยสารอันนี้ขึ้นมาเนาะก็คือมันเป็นครั้งแรกเลยอะที่แบบมีนิตยสารที่เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยโดยเฉพาะอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็คือในนิตยสารเองก็มีบทความมีอะไรที่เกี่ยวกับหญิงรักหญิงนะคะคือเขียนลงไปในนั้นเนี่ยเป็นการแบบเปิดเผยแล้วก็ออกสู่สาธารณะนะคะในช่วงนั้นเราก็คิดว่าอเมริกาก็คือมีการยอมรับในกลุ่มของเพศทางเลือกอย่างหญิงรักหญิงเนี่ยมาก่อนเลยนะคะในส่วนของสื่อเนาะที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์อะไรเงี้ยในช่วงนั้นก็ยังไม่มีสื่อแบบโซเชียลเหมือนสมัยนี้นะแต่ว่ามันก็เหมือนเป็นการบุกเบิกช่วงแรกๆเหมือนกันนะเราว่าในการที่จะแบบเริ่มยอมรับแบบหญิงรักหญิงอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะแล้วก็ Les Fact ข้อที่ 6 เขาพูดถึงคำว่า closet นะคะอันเนี้ยเราเคยพูดคำนี้ไปแล้วนะคะใน 19 คำคมเกี่ยวกับเลสเบี้ยนเนาะที่ทำไว้ในคลิปหนึ่งอะนะคะทางไหนอะทางไหนสักทางนั่นแหละคือในคำคมก็จะพูดประมาณว่า come out from the closet อะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าออกมาจากตู้เสื้อผ้าเถอะคือเขาจะใช้คำว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นเหมือนประมาณว่าถ้าออกจากตู้เสื้อผ้าคือเป็นการ come out เป็นการเปิดเผยตัวตนออกมายอมรับตัวเองออกมาอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งคำเนี้ยมีการนำมาใช้เนี่ยตั้งแต่ปี 1960อะไรช่วงนั้นนะคะ ก็ 1960 ถ้านับมาถึงตอนนี้ก็คือใช้คำนี้มาประมาณกี่ปีแล้วอะ80 ปีแล้วนะเพื่อนก็โหก็อายุแบบคุณยายเราเลยนะก็นานนานแล้วเหมือนกันนั่นแหละซึ่งปัจจุบันน่ะก็ยังใช้อยู่นะคะ คือยังใช้คำว่า closet เนี่ยในสื่อหลาย ๆ อย่างอะไรพวกนี้อยู่นะคะ ก็นั่นแหละอย่างที่เราเห็นกันนะคะบ่อยๆแล้วก็ les fact ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ คือข้อที่ 7 นะคะเขาบอกว่าสีม่วงเมื่อกี้ที่เราพูดไว้ข้อ 2 ใช่ไหมที่บอกว่าแรดสีม่วงอะไรเมื่อกี้ข้อ 2 ข้อ 3 นะนั่นแหละก็เขาบอกว่าสีม่วงอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะที่ใช้แทนในลักษณะของเกย์แล้วก็เลสเบี้ยนอะไรพวกนี้เพราะว่าสีม่วงนะคะเกิดจากสีสองสีที่ผสมกันนะคะ ก็คือสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงซึ่งเป็นแม่สีเขาก็จะแทนเหมือนประมาณว่าสีน้ำเงินกับสีแดงอ่ะเป็นแม่สีที่แทนผู้หญิงกับผู้ชายแท้ ก็คือสีน้ำเงินอ่ะแทนผู้ชายแท้แล้วก็สีแดงอ่ะแทนผู้หญิงแท้ ส่วนเพศตรงกลางก็คือเหมือนสองสีเนี่ยผสมกันก็เลยเป็นสีม่วงประมาณนี้มันก็เลยเป็นที่มาของแบบชาวสีม่วงของอะไรเงี้ยนะคะก็คือสีอ่ะมีที่มาตามนี้ ซึ่งเราว่ามันก็น่ารักดีนะ พอมารู้ที่มาอะไรเงี้ยของสีอ่ะก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นการผสมกันเนาะระหว่างสองสีไม่ได้มีความหมายอะไรที่แบบเหยียดหรืออะไรอย่างนั้นเลยก็โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็เอา Les Fact นะคะ มาแชร์ความจริงเกี่ยวกับเลสเบี้ยนแบบเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงเนาะมาให้ทุกๆคนเนี่ยได้แบบรู้กันเพิ่มอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้ คือข้อเท็จจริงบางอย่างมันอาจจะดูแบบไกลตัวบ้างหรือใกล้ตัวบ้างอะไรเงี้ยหรือแบบบางอย่างเราเองก็ยังไม่รู้นะคะก็เพิ่งมารู้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ถามว่าการจะเป็นเลสเบี้ยนเนี่ยมันจำเป็นต้องรู้ทุกอย่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวเนาะแต่ว่ามันก็เป็นแบบเป็น fact เล็กๆน้อยๆอะไรที่แบบว่าน่ารักดีเราก็เลยแบบว่าเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ท่านเพื่อนอยากให้เราทำคลิปแบบนี้หรือคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเราไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนแล้วกันเนาะบาย ไอตรงคำคม 19 คำคม